สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูผสมในวิชาภาษาไทยกันค่ะ เด็กๆค่ะ วันนี้ครูผสมจะชวนเด็กๆ ไปเรียนรู้พยัญชนะไทยตัวใหม่กันนะคะ แต่ก่อนอื่นครูผสมจะชวนเด็กๆ ไปฟังนิทานกันก่อนค่ะ เด็กๆ อยากฟังนิทานหรือเปล่า ถ้าอยากฟังนิทานไปฟังนิทานกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาฟังนิทานกันเรื่องม้ากับคนเลี้ยงม้าซึ่งเป็นนิทานที่สอนในเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับ เอามาฟังกันเลย ชายเลี้ยงม้าผู้หนึ่งได้ถูกว่าจ้างให้ไปดูแลม้าตัวหนึ่งในบ้านของเศรษฐี ในตอนแรกเขาก็ดูแลม้าเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการแปรงขนขัดถูตัวม้าอย่างสะอาดทุกวัน แล้วก็ยังนำพืชพันธุ์ธัญญาหารอย่างดีที่สุดมาให้เป็นอาหารกับม้าครบทุกมื้อทำให้ม้าเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีขนที่สวยงามดูองอาจแบบม้าที่แข็งแกร่งมากๆ แต่ต่อมาเขาก็เริ่มคิดคดโกงโดยแอบนำอาหารของม้าไปขาย ทำให้ค่อยๆมีเงินเก็บมากขึ้นมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันนั้นม้าก็เริ่มผอมโซแล้วก็ดูไม่องอาจเหมือนเคย เพราะว่าม้าเนี่ยไม่ได้รับอาหารที่ดีๆเหมือนเช่นแต่ก่อนเวลาผ่านไปเศรษฐีสังเกตเห็นว่าม้าของเขาเนี่ยดูไม่สวยงามเหมือนแต่ก่อนเลย แล้วก็ดูผอมลงไปด้วย เขาจึงเรียกชายเลี้ยงม้ามาถาม แล้วก็บอกว่ายังไงฝากดูแลม้าของเราเนี่ยให้ดูสวยงามเหมือนเดิมแล้วกันนะ แต่ว่าชายเลี้ยงม้าก็ยังไม่ฟังนะครับ แล้วยังแอบนำอาหารของม้าไปขายเหมือนเดิม ม้าที่เขาเลี้ยงอยู่ จึงได้พูดกับคนที่เลี้ยงม้าว่า ถ้าท่านยังอยากทำงานและกินอยู่อย่างสุขสบาย ท่านก็ควรเลิกคดโกงเสีย ก่อนที่ข้าเนี่ยแหละจะเปิดเผยความชั่วและความคดโกงของท่าน เป็นไงล่ะครับน้องๆ จบไปแล้วสำหรับนิทานเรื่องนี้ ซึ่งแน่นอนครับ ข้อคิดที่อยากจะบอกน้องๆก็คือว่า ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน ฉะนั้นความซื่อสัตย์เป็นเรื่องที่ดีที่เราควรจะต้องมีนะครับน้องๆ
นิทานสนุกไหมคะเด็กๆครูมดส้มชวนเด็กๆฟังนิทานเกี่ยวกับพี่ม้า พี่ม้าตัวใหญ่น่ารักหรือเปล่าเอ่ยวันนี้พี่ม้าไม่ได้มาเล่านิทานอย่างเดียวนะคะ พี่ม้าจะชวนเด็กๆมาเรียนพยัญชนะไทยด้วย พยัญชนะไทยก็คือมอม้านี่เองค่ะ เป็นรูปพี่ม้าแบบนี้เด็กๆค่ะคุณผู้ชมจะชวนเด็กๆไปท่องคำคล้องจองมอม้าด้วยกันนะคะ คำคล้องจองมอม้า มอม้าแคล้วคล่อง ว่องไวจริงหนอ คนขี่ก้มย่อ ม้าห่อวิ่งเอ่ย ชนะไทยตัวต่อไปที่ครูมดส้มจะมาชวนเด็กๆเรียนรู้ก็คือ ยอยักษ์ค่ะ ยอยักษ์ก็คือรูปยักษ์แบบนี้ค่ะ เรามาท่องคำคล้องจองยอยักษ์กันเลยนะคะ คำคล้องจองยอยักษ์ ยอยักษ์วัดโพ ตัวโตเขี้ยวใหญ่ ยักษ์มีน้ำใจ ให้เฝ้าวัดเอ่ย พยัญชนะตัวต่อไป ตรงนี้เลยค่ะรอเรือ รูปภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะรูปภาพเรือ เด็กๆคะเรามาฝึกท่องคำคล้องจองรอเรือกันค่ะ คำคล้องจองรอเรือ รอเรือแล่นไปอยู่ในแม่น้ำอากาศยามค่ำชื่นฉ่ำใจเอ่ย พยัญชนะตัวต่อไปค่ะนี่ลอลิงค่ะเอ๊ะลอลิงอยู่ตรงนี้พี่ลิงนั่นเองภาษาอังกฤษก็คือ monkey ไหนเด็กๆส่งเสียงร้องเรียกพี่ลิงหน่อยสิคะ จิ๊ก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  ใช่แล้วค่ะเรามาเรียนรู้คำคล้องจองลอลิงกันเลยค่ะ คำคล้องจองลอลิงลอลิงซุกซนอยู่บนต้นไม้ ชอบปีนชอบไต่ ว่องไวจริงเอ่ย เด็กๆคะ พยัญชนะไทยตัวสุดท้ายที่วันนี้ครูมดส้มจะชวนเด็กๆมาเรียนรู้ก็คือ วอแหวนค่ะเป็นรูปภาพแบบนี้นี่เองก็คือพี่แหวนนั่นเองค่ะเด็กๆเราไปฝึกท่องคำคล้องจองกันนะคะ คำคล้องจองวอแหวน วอแหวนสีทองเจ้าของสวมใส่ ประดับนิ้วไว้ถูกใจจริงเอ่ย เด็กๆคะเมื่อกี้ครูมดส้มได้ชวนเด็กๆมาเรียนรู้พยัญชนะแล้วฝึกอ่านคำคล้องจองตามคุณครูแล้วนะคะเด็กๆทุกคนอย่าลืมไปหมั่นทบทวนที่บ้านบ่อยๆนะคะตอนนี้ครูมดส้มจะชวนเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆเตรียมหนังสือ เตรียมดินสอกับสี แล้วไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ 25 เลยค่ะ จงวงกลมพยัญชนะให้ตรงกับรูปภาพที่กำหนดให้ ข้อที่ 1 รูปภาพม้า เอ๊ะ แล้วพยัญชนะไหนเป็นตัวมอม้าคะ เจอแล้ววงกลมเลยค่ะ ข้อที่2รูปภาพยักษ์ เด็กๆมาดูพยัญชนะด้านข้างนะคะ ตัวไหนเอ่ย ยอยักษ์ เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้ววงกลมเลยค่ะ ข้อที่3รูปภาพเรือ พยัญชนะตัวไหนนะ ที่เรียกว่ารอเรือ วงกลมเลยค่ะ ข้อที่4รูปภาพลิงเจี๊ยกเจี๊ยก เอ๊พยัญชนะลอลิงอยู่ตรงไหนคะ วงกลมเลยค่ะ และข้อที่5รูปภาพแหวน เด็กๆตามหาพยัญชนะวอแหวนหน่อยสิคะ เจอแล้ววงกลมเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ
เด็กๆคะตอนนี้ค่ะเรียนรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะครูมดส้มแอบเห็นนะคะเด็กๆตั้งใจเรียนคลิปออนไลน์กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านยอดเยี่ยมเลยยกนิ้วให้เลยค่ะครูมดส้มขอขอบคุณพ่อคุณแม่ครูนะคะที่ช่วยสอนแทนคุณครูมดส้มที่บ้านเด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย